ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับพบพ่อกับผมนะฮะพี่จานะครับนะสำหรับวันนี้ไม่ต้องเอียงมากมายหรอกพี่น้องนะครับกะ จัดให้ตามขอแล้วกันนะครับเป็นจุนะครับจุสดๆนี่แหละ นะเนื้อ งัวเป็นโรคเป็นบ่พี่น้องเขาบ่ไปบ่ต้องไปบริโภคงัวนะครับนะนี่เป็น อ่าเนื้อควายพี่น้องนะบ้านผมเพิ่นเฮ็ดควายช่วงนี้เพราะว่า งัวบ่ไหวว่าซั่น <laughs> มามื้อนี้กะ ปรุงให้มันสดๆเลยกันแล้วกันนะ เอออันนี้เป็นเพี้ย นี่ อันนี้เพี้ยผม ลวกมาเรียบร้อยนะผมจะมาปรุงให้พี่น้องมึง นะมื้อนี้ขออนุญาตปรุงกันแล้วกัน เพราะว่าสุเทียพี่น้องว่าพี่จ้าบ่ปรุงให้มึงแน่ว่าท่านอ้าวเพี้ยเด้อ อันนี้เพี้ยดิต้มแล้วเรียบร้อย เพี้ยสดๆเพี้ยอ่อนนี่แหละ เพี้ยอ่อน ใส่อีกสองปอกก็ได้เอาเจาะเลย อืม สองปอกเอาสามปอกก็ได้เอาอีกปอกหนึ่ง สามปอกพอ เอาไว้นี้ เดี๋ยวผม โซดเลยสีมึงเพียน อืม เพียกับขมแล้วนะ ต่อไป น้ำปลาลงไป แล้วเอาผงชูรสให้นะลืม ลืมผงชูรสเอาผงชูรสให้ดูนะ น้ำปลาลงไปพี่น้อง ที่สำคัญพี่น้องนะครับเมื่อนี้นี่ อันนี้เป็นดีพกดีสดนะครับนี่ อ่าได้มาพกหนึ่งพอดีโอ้ยของแท้เลยเมื่อนี้พี่น้องเลย มามาใส่บักพริกกันเลยบัดนี้ บักพริกนี่ตามใจชอบนะแต่ว่าบ่บ่ต้องเฮ็ดเผ็ดดอกเพราะว่าถ้าเผ็ดแล้วมันมันมันบ่เข้ากันปานใด นะครับแล้วก็ แป้งนัวครับผม มา ลืมเอามา <laughs> เออ เอาใส่แป้งนัวเข้าไป นี่ แป้งนัวเข้าไป นะข้าวคั่วไปนี่ ข้าวคั่วเข้าไป ข้าวคั่วนี่ต้องเป็นข้าวคั่วคั่วไหมไหมเนี่ยพี่น้องมันจะหอม อืม นี่ ก่อนใส่หอม นะครับก่อนใส่หอมใส่ผัก เนาะ นี่แหละต้นหอม เด็ดออก มันนี่เอากรรไกรมาตัดเอาก็แล้วกัน มันอาจจะเคียงๆจากหน่อยพี่น้อง <laughs> ใส่พอให้มัน พอให้มันหอมพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับใส่เดี๋ยวต่อไปก็ใส่ดีนะครับเป็นดีสดดีขมเนี่ย อืม มา โอ้บักพริกแม่ <laughs> เอามามาเทสดๆกันบัดเนี่ยลองมือกับผม ใส่แล้วว่ามันออกอยู่นะ ลองมือผมโอ้ ขมอำล้ำมุนบัดเนี่ย <laughs> ขมอำล้ำเลยพี่น้อง เอามา อำลำแท้ โอ้ยแมงวัน แมงวันมาอีกแล้วไก่มาอีกแล้ว <laughs> มามามาพี่น้องมาข้าวเหนียวคือเขา นี่ ฮ้อนๆ เศร้าๆมื้อเนี่ย โอ้ อืม ไปมองได้กับมุมแมงวันพี่น้องนะ ต้องขอโทษขออภัยอะไร มันเป็นอาหารสดเนาะต้องเข้าใจมัน ข้าจะเห็นมันไปตอมพวงตอมผักมันก็เป็นไปเป็นไปไม่ได้หรอกพี่น้อง เราต้องมาตอมของเนื้อของสดแบบนี้หรอ เอาผักปกไว้ เอาผักปกไว้ อืม ไก่มาลักตอด ก็เลยเป็นยอด ยอดผักไห้ผักไส้เฮาเนี่ย ขมมันน้ำตืมกัน อืม งานบางวันเนี่ย โอ้ นายมันนายมันพี่น้อง นี่มึง ตับกับเครื่องใน นะตับกับสามสิบกีบ อืม สดๆพี่น้อง โอ้ผมเราสั่งหนึ่งวันเด้ ปลูกไว้ฟังหนึ่ง <laughs> นะครับ เนี่ยสดๆ แบบว่าขมดีเป็นจะนาย อืม อืม โอ้ยแบตสิเบิดเลยพี่น้องกันบ้างนะ ถ้ามันตัดแสดงว่าแบตเบิดนะครับงั้นต้องขอโทษขออภัยหลาย โอ้ย เอาได้ต่ออยู่ ได้ต่อไปอีกนิดนึง
Mi alma te llama, quiere mi cama, quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.